สวัสดีครับผมประสิทธิ์เซลล์ฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมอยู่กับรุ่นแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 797,000 บาท เป็นรุ่นหายากพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารุ่นแคปเกียร์ออโต้มีการตกแต่งหรือเพิ่มเติมอะไรบ้างได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้จะตกแต่งสวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับราคาตัวรถจะอยู่ที่ 797,000 บาท พร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับชุดแต่งมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านหน้ามีการเปลี่ยนเป็นกันชนหน้า F150 Spider ก็จะเป็นกันชนหน้าตะแกรงหน้าใหญ่เลยนะครับ ตัวอักษรฟอร์ดสีดำลูกค้าเปลี่ยนสีได้นะครับ พร้อมไฟ LED 3 ดวง มีการเปลี่ยนไฟหน้าเป็นไฟหน้า Mustang ก็จะมีทั้ง Daytime Running Light ไฟเลี้ยวเป็นแบบบั้งนะครับ พร้อมติดตั้งตัวครอบไฟ สีดำ ด้านบนฝากระโปรงนะครับคันนี้มีการติดตั้งตัวสกู๊ปฝากระโปรงหน้าใหญ่ทรงฟิตนะครับ โลโก้รูปม้า ทำเป็นสีดำเมทัลลิก ก็ตัดกับสีรถได้พอสมควรนะครับแล้วก็ดูดุดันด้วย ด้านข้างนะครับมีซุ้มล้อทรง F150 มาพร้อมกับกันชนเลย มีการเปลี่ยนล้อเป็น Max 16 นะครับ พร้อมยาง Monster มีการติดตั้งสติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างนะครับคันนี้ลูกค้าติดตั้งเป็นสติกเกอร์ลายเขียนคำว่า Ranger คาด Wildtrak นะครับ มีเบ้ามือเปิดกันรอย ติดตั้งกันศาสตร์และราวหลังคาเพิ่ม มาด้านท้ายนะครับ มีการติด roll bar เหล็กนะครับทรง Outlander รุ่นท็อปเลยนะครับคันนี้ก็จะมีไฟเบรก ดวงที่ 3 ให้ด้วย นะครับ มา ติดตั้งตัวฝาปิดถังน้ำมันให้ ด้านท้ายนะครับก็จะมีการติดตั้งครอบไฟท้ายสีดำให้พร้อมเบ้ามือเปิดกันรอย และดาบยาวแล้วก็ติดสติกเกอร์ฝากระโปรงด้านท้ายให้นะครับ ส่วนกันชนท้ายมีการเปลี่ยนให้เป็นกันชนท้ายเหล็กพร้อมห่วงลากจูงสีแดง คันนี้รุ่น XLT ก็จะมีเซ็นเซอร์มา ให้จากโรงงานก็เซ็นเซอร์ก็ย้ายมาใส่ กับกันชนเหล็กตัวนี้ได้นะครับ สำหรับคันนี้มีการเปลี่ยนบันไดข้างเป็นกันบันไดข้างเหล็กนะครับทรงตะแกรงให้ด้วยนะครับ ของลิมิเลต ก็สำหรับลุยๆนะครับก็คันนี้ก็สามารถ ขับลุยได้เลยไม่ต้องกลัวกัน โคลนหินดินทราย ทำความสะอาดก็ง่ายแล้วก็กันลื่นด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับรุ่นแคปยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้กับชุดแต่งพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ 099-626-5262 หรือจะเป็นช่องทาง ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้ม ท้ายนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ